ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามเพจด้วยนะครับผมเพจ O R เก้าหก นะครับเพจนี้นะครับคิม stream ทุกวันนะครับผมตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมตอนนี้เพจมีคนติดตามอยู่ที่ แปดพันสามร้อย แล้วนะครับผมใกล้จะครบ หนึ่งหมื่น แล้วนะอีกแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับ
อันนี้วันนี้มาจริงวันนี้มาจริง เป็นการมีคน โอ้เยอะโคตร ดักข้างล่างเลยครับรอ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  เขาบอกกันอยู่เฮ้ เฮ้ย คนจะรอย เต็มเลยอะ รอดักครับ ข้างหน้าหนึ่งคน อุ้ยสามคนเลยนะ น็อกหนึ่ง โอเคหมด โอ้ ข้างบนนู้นยังมีอีกนะ บนเขาอะ เขาพาสุธา เขาอะไรไม่รู้เขาไม่รัก เขาไปแล้ว What?
โอเค
Yeah เขาไปแล้วเขาเขาทิ้งไปแล้วเขาไม่เอาแล้ว
โอเค
เรามีกำลังใจ มีไฟค่อยกลับมาใหม่โอเค ไอ ดี ใหม่แล้วครับ ไอ ดี เก่าครับ ไอ ดี O R เก้าหก อะไรแต่แค่แต่แค่เปลี่ยนชื่อ แชร์ลงกลุ่มคนตาบอดเลยนะครับ <laughs> เฮียขอบคุณหนึ่งร้อยดาวครับ เออว่ะคิมว่าคิมจะเอาหลอดดาวขึ้นว่ะแล้วก็ลืมอีกแล้วว่ะทุกคน ลืมอีกแล้วอ่ะโอ้โห ลืมได้ไงเนี่ย ลืมเช็คก่อนขึ้น stream อะว่าจะเอาขึ้นเลย แต่ไม่เป็นไรครับ รอคอยเอาขึ้นทีเดียวเลย ขอบคุณหนึ่งร้อยดาวนะครับ น้องพุทธิพงศ์ ชื่อเหมือนเพื่อนคิมเลยวะ พุทธิพงศ์เหมือนกันนะ แต่นั่นมันเสือผู้หญิง โคตรร้าย หาระเบิดอะระเบิดเวลา เอื้อ
โอเค
เป็นไงครับผม ไปครับขึ้นบนเขา หมอกลงแบบนี้แหละโคตรดีอ่ะ อุ้ยบนเขามีคนมาเต็มที่เลย น็อกสองน็อกสองวิ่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 ง คือเขาก็เนียนว่ะทุกคน อุ้ยเจอเจอ บอทเกิด อุ้ยมีบอทเกิดด้วยว่ะทุกคน เขาวิ่งมาแล้ว อุ้ยบอทเพิ่งโดดมาเลยอะ เนี่ยกับมาริโอ เรียบร้อยรู้จุดเลยไอ้บอท เฮ้ย ฮะ
แตกหนึ่ง
น็อกได้ไงอะ ตรงไหนอะ เฮ้ยดึงกันมันได้สองแล้วอะ หลังกำแพงหนึ่ง อุ้ยบอทยิง เอ้า ยิงไม่มียาอยู่ด้วยอะฮัลโหล อุ้ย อีกตีหนึ่งมา
คนละตีเลยเปล่า
เย่
อืม
อุ้ยเห็นเท้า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 ยิงได้ยิงได้ ไม่ได้วะ ดึงไม่ได้อ่ะ
เล่นเลยเล่นเลย
ในบ้านสองคนเลยอะทุกคน
อืม
เยี่ย แตกนะเพื่อน ไม่ออกแตกนะ What? ออกไปฝั่งนู้นแล้วเหรอ อุ้ยสองคนเลย ยูซี่อยู่ตรงไหนยิงไม่รู้อะ
มันข้ามไปแล้วหรือเปล่า
อยากได้ยาวะ ทุกคน วิน็อก เจอยูซี่ไหนเนี่ย อ๋อ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แตกไปซะ แหลกให้เหลือผุยผง
โคตรโหดนะครับ
แตกหนึ่ง
ยาไม่มีเลย อุ๊ย What
เฮ้ย
ตรงนั้นมีคนน่ะ โอ้งูเพียบเลยทุกคน ยิงไปก่อนยิงไปก่อนยิงกันไปก่อนอ๋อ ตายปะวะ เออหมดตี้ ข้างหน้ากระโดดอยู่ทุกคน เห็นกระโดดนะแต่ว่า ยิงไม่ได้มั้ง รอก่อนครับวงไม่ไกลวงไม่ไกล ยา first aid ลูกเดียว บ้าบอ คือต้องรอเขาวิ่งอ่ะซ้ายจะอยู่ไหม สวัสดีสี่สิบสี่คนดูครับเอาไปเบบี้โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กำลังตึงๆเลยทุกคน ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงนะครับขอบคุณครับ ยังเล่นเชิงดียิงคมเหมือนเดิมครับอืม ไม่ต่างจากเดิมเลยใช่ไหม เล่นเหมือนเดิมเป๊ะ เขาไปไหนอะทุกคน จะแตกไหมนี่อ่ะ ไปอยู่ตรงไหนกันไม่รู้อ่ะอุ้ยอยู่ข้างหน้า สวัสดีคุณ ที อาร์ ครับสวัสดีครับ อุ้ย นี่นี่เขาวิ่งไปนู่นแล้วทุกคน What มันเดือดแต่เพื่อนแถวเนี้ย บ้าเอ้ยเหลือเต็มตี้เลยอะข้างล่างอะ ลงยังไงก่อน เฮ้ยลงยังไงก่อน ชิบหายแล้ว วงบีบแล้ว ขอโทษครับ ไปก่อนเลยหนึ่ง ไปก่อนเลยสอง
แตกหนึ่ง
ไปก่อนเลยสาม วู้
แตกหนึ่ง
เหลือคนสุดท้ายไม่รู้ตรงไหนอ่ะ มาดีมาดีคนสุดท้ายอยู่ข้างหลังหินตรงนี้ทุกคน เจอละ อยู่ด้วยกันยันเช้าปาระเบิดเลยอ่ะ โอ้ย เอาโผล่ขวา คิดว่าเขาโผล่ซ้าย โอ้โห แพ้ได้ไงเนี่ย